สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ RO Story นะครับหลังจากห่างหายไปพักใหญ่เลยนะรายการนี้เอาละครับก็วันนี้นะครับผมจะมาเล่าเรื่องของ katar นั่นเองครับอาวุธยอดนิยมสุดเท่ของ assassin เป็นอาวุธที่ทำให้ผู้เล่นหลายคนเนี่ยเลือกที่จะเล่น assassin ด้วยซ้ำแต่ว่าคุณผู้ชมรู้หรือเปล่าครับว่าจริงๆแล้วอาวุธ katar เนี่ยเป็นอาวุธที่ อยู่ในโลกของความเป็นจริงนะครับและอาชีพ assassin เนี่ยถูกอิงโดยขึ้นอยู่กับโลกความเป็นจริงมากกว่าที่คิดนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่ามันจะอิงยังไงอาวุธนี้ในโลกแห่งความเป็นจริงนั้นใช้งานยังไงนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราจะต้องรู้จักก่อนว่าอาวุธ katar เนี่ยเป็นอาวุธที่มาจากประเทศอินเดียครับซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันเป็นอาวุธที่ไม่นิยมใช้ในประเทศอื่นจะนิยมใช้ในอินเดียเท่านั้นและเราก็สามารถที่จะเห็นอาวุธชิ้นนี้ในหนังต่างๆของทางอินเดียได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง จากบอลิวูดหรือว่าจะเป็นเรื่องของพวกตำนานความเชื่อมหาภารตะมหากาพย์ต่างๆก็จะมีการใช้อาวุธประเภท katar บ้างแต่ว่าหน้าตาเนี่ยอาจจะไม่เหมือน katar ในเกมสักเท่าไหร่ครับออกจะเป็นเหมือนกริชมากกว่าและก็ katar นะครับจริงๆแล้ว katar เนี่ยเป็นอาวุธประเภทมีดหรือว่า dagger นะครับไม่ใช่อาวุธประเภท katar นะแต่ว่าด้วยความที่รูปร่างของมันเนี่ยค่อนข้างจะมีลักษณะเฉพาะตัวจึงมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า katar หรือว่ากาตารินะครับอาวุธ katar เนี่ยปกตินะเวลาที่เราเล่นเกมแล็กใช่ไหมเวลา assassin ใช้งานเนี่ยมันก็จะฟันซ้ายฟันขวา slashing นะครับฟัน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 เราส่วนใหญ่ที่เป็นคนเล่น RO เนี่ยก็จะนึกภาพว่าเฮ้ยอาวุธ katar เนี่ยมันมีเอาไว้สำหรับการฟันเท่านั้นอะไรแบบนี้แต่ว่าในความเป็นจริงนะครับอาวุธ katar เนี่ยเป็นอาวุธที่มีไว้เพื่อทำการแทง ก็คือเป็นอาวุธประเภทที่เหมือนสนับมือในการต่อยไปข้างหน้านั่นเองแล้วก็เราจะสามารถเห็นวิธีการใช้ katar ที่ถูกวิธีได้จากแอนิเมชันเรื่อง Ragnarok The Animation นะครับซึ่งจะเป็นฉากการใช้ skill Sonic Bow ที่เป็นการแทงอย่างรวดเร็วต่อยออกไปรัวๆใส่เป้าหมายเนี่ยอันนี้คือวิธีการใช้ katar ที่ถูกต้อง แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าการที่จะใช้ katar มาฟันเหมือนดาบเหมือนมีดเนี่ยเป็นวิธีที่ผิดนะครับแต่ว่าเป็นวิธีการใช้งานที่ไม่ถูกวิธีทำให้เราไม่สามารถดึงประสิทธิภาพของการใช้งาน katar ออกมาได้นั่นเองแล้วทำไมล่ะเราถึงต้องมีอาวุธประเภท katar ในเมื่อเนี่ยความยาวของมันก็เท่ามีดเล่มหนึ่งวิธีการใช้ก็แทงฟันเหมือนมีดเลยทำไมถึงจะต้องเป็น katar นะครับเป็นอาวุธที่ถูกใช้งานเพื่อทำการเจาะเกราะ ทำลายโล่ทำลายชุดเกราะนะครับไม่ว่าจะเป็นเกราะเหล็กเกราะโซ่เหล็กไม่ว่าจะเป็น plate armor หรือว่า ring mail เนี่ยหรือแม้กระทั่ง shield ที่ทำมาจากไม้เหล็กโล่ก็สามารถที่จะแทงทะลุได้ด้วยรูปแบบของอาวุธที่ค่อนข้างจะคล้ายกับสนับมือเนี่ยมันจะทำให้การส่งแรงนะครับส่งแรงได้ดีกว่าการใช้มีดแทงออกไป เนื่องจากว่ารูปทรงของข้อมือเราใช่ไหมแล้วก็รูปแบบการส่งแรงในการโจมตีเนี่ยการใช้ katar นะครับจะทำให้เราส่งแรงได้เร็วกว่าและด้วยรูปแบบของอาวุธเนี่ยที่มันสั้นกว่าดาบทำให้มันเร็วกว่านะและนอกจากนั้นนะครับตัวอาวุธเนี่ยมันยังเป็นมีดเล่มหนาซึ่งจะส่งผลให้ตัวเนื้อของเหล็กเนี่ยมีความแข็งมากๆนะครับแข็งกว่าดาบแล้วก็หนากว่ารวมถึงเหนียวกว่าด้วยทำให้สามารถเจาะเกราะได้นั่นเองก็จากภาพ footage นะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการโจมตีเพื่อเจาะแผ่นเหล็กแน่นอนว่า katar เนี่ยสามารถที่จะเจาะแผ่นเหล็กได้นะครับโดยที่ตัวอาวุธเนี่ยไม่มีการบิดงอบิ่นหรือหัก แต่ว่าอันเนี้ยเขาจะใช้เครื่องไฮดรอลิกในการทดสอบเรื่องของความเหนียวความคมความหนาของ katar เนื่องจากว่าแรงของมนุษย์เนี่ยมันอาจจะไม่สามารถที่จะผลักดันผ่านแผ่นเหล็กเข้าไปได้ง่ายแบบนั้น และก็จาก footage อันนี้นะครับก็จะเป็นการโจมตีโดยอิงว่าอีกฝ่ายเนี่ยใส่เกราะโซ่เหล็กอยู่ซึ่งจุดที่แทงเข้ามาในเสื้อเกราะนะครับก็พบว่าสามารถที่จะแทงทะลุและก็สร้างบาดแผลให้กับร่างกายส่วนเนื้อหนังได้จริงๆและก็ความเป็นมาของ katar เนี่ยมันยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะครับคือเราอาจจะเห็นภาพว่า katar เนี่ยก็คือ katar ใช่ไหมแต่ว่า katar นะครับมีการพัฒนาดีไซน์ต่างๆขึ้นมาอีกหลายอย่างนะครับอย่างเช่นปกติ katar ก็คือ katar แต่ว่ามันมี katar ที่เป็นแฉก katar เป็นแฉกเนี่ยมีรูปแบบการใช้งานที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับโดย katar ที่เป็นแฉกเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยเรานึกถึงคืออะไรคือการเสียบเข้าไปในตัวศัตรูจากนั้นกดง้างแฉกออกมาเพื่อที่จะทำการคว้านเนื้อหรือว่าทำให้บาดแผลเนี่ยฉีกกว้างขึ้นนั่นคือรูปแบบแรกนะครับรูปแบบที่2เนี่ยก็คือใบดาบอันที่อยู่ข้างในของ katar แฉกเนี่ยจะทำการเคลือบพิษไว้เวลาที่เสียบเข้าไปในตัวศัตรูได้เนี่ยก็จะทำการกระจายพิษใส่กับตัวร่างกายของศัตรูได้โดยตรงและยังทำให้ปลอดภัยกับผู้ใช้งานด้วยนะครับเนื่องจากว่าพิษเนี่ยจะไม่รั่วไหลออกมาโดนตัวเราและรูปแบบที่3ของ katar แฉกนะครับก็คือสามารถที่จะใช้รับอาวุธได้โดยที่อาวุธที่รับเนี่ยมันจะสามารถหลุดได้แค่อีกฝ่ายดึงอาวุธออกไม่สามารถที่จะปัดซ้ายปลายขวาได้ แต่ว่าตัว katar ที่เป็นแฉกนะครับก็จะมีข้อเสียหน่อยก็คือเนื่องจากว่ามันจะมีลักษณะเป็นอาวุธแยกกัน2ชิ้น และก็ไม่ได้เป็นเหล็กชิ้นเดียวนะครับทำให้ความแข็งแรงทนทานเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะในการนำไปใช้เจาะเกราะเจาะโล่เจาะเสื้อเกราะชุดเกราะที่ทำจากเหล็กนั่นเอง แต่ว่ามันเหมาะที่จะใช้ในการต่อสู้ระยะใกล้นะครับเพราะว่ามีลูกเล่นต่างๆที่สามารถที่จะใช้งานในการรับมือกับอาวุธมีดอาวุธดาบได้แต่ว่าเท่านั้นมันยังไม่พอครับอาวุธ katar เนี่ยไปไกลกว่านั้นอีกเนื่องจากว่าในศตวรรษที่19นะครับก็มีการดีไซน์ katar แปลกๆขึ้นมาอีกมากมายอย่างเช่น katar ที่ติดปืนใส่ flintlock เอาไว้นะครับ สามารถที่จะทำการยิงกระสุนออกไปได้ 2 นัด ก็หลักการใช้งานของ katar ติดปืนเนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากครับ บางทีเนี่ยคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะแทงศัตรูเสร็จแล้วกดยิงปืนใส่ได้ katar ประเภทนี้นะครับมีเอาไว้เพื่อยิงให้ศัตรูเนี่ยเกิดอาการบาดเจ็บก่อน จากนั้นเนี่ยเราก็จะได้สามารถวิ่งเข้าไปซ้ำได้ง่ายกว่า การที่จะซ้ำคนที่บาดเจ็บอยู่เนี่ยมันจัดการได้ง่ายกว่าการจัดการกับคนที่มีสุขภาพแข็งแรงเต็มร้อยนั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอาวุธขี้โกงประเภทหนึ่ง แล้วก็ฟังจากที่ผมเล่ามาเนี่ยหลายคนเนี่ยจะคิดนะครับ แล้วก็ติดภาพจากเกม RO ว่าเฮ้ย katar เนี่ยมันคืออาวุธของนักฆ่าว่ะ มันคืออาวุธของ assassin นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันผิด katar นะครับเป็นอาวุธยอดนิยม เหมือนการถือดาบถือหอก เป็นอาวุธของทหารราบ infantry ของกองทัพอินเดียในสมัยก่อนนะครับ และนอกจากนั้นเนี่ย มันยังเป็นอาวุธที่แสดงถึงชนชั้นฐานะของผู้ถือครองด้วย โดย katar ปกติเนี่ยก็จะเป็นพวกโครงเหล็กต่างๆ อาจจะทำสีบ้างอะไรบ้าง แต่ถ้าเกิดว่าเป็น katar ของชนชั้นสูงเนี่ยเขาก็จะมีการสลักลาย ลงรักปักทอง ใส่ gem ใส่เพชรลงไป ทำเป็นรูปเสือรูปช้างอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งยิ่งหรูหรามากเท่าไหร่ มีลวดลายมากเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะยิ่งแสดงว่า katar เป็นของคนที่มีชนชั้นที่สูงมาก หลังจากที่เรารู้จักกับ katar ในโลกความเป็นจริงแล้วนะครับ เราก็มาดูกันดีกว่าว่า katar ในเกมเนี่ยมันเหมือนกับ katar ในโลกความเป็นจริงยังไงบ้างนะครับ katar เนี่ยเป็นอาวุธที่มีเอาไว้เพื่อเจาะเกราะ assassin จริงๆไม่ใช่ assassin หรอกต้องบอกว่าการโจมตีแบบ critical ของเกม Ragnarok ในยุคแรกเนี่ยเมื่อคุณโจมตีติด critical นะครับมันจะทำการทะลุเกราะทุกอย่างของศัตรูทำให้ค่า DEF เป็น0และอาชีพ assassin เป็นอาชีพเดียวที่มีโบนัสค่า critical คูณ 2 เมื่อถือ katar นั่นเอง และนอกจากนั้น Attack Speed ยังเร็วที่สุดในเกมด้วยนะครับ ไม่นับ skill Two Hand Quick กับ Adrenaline Rush นะ เอฟเฟกต์ลูกเล่นต่างๆของ katar เอฟเฟกต์ลูกเล่นต่างๆของ katar นะครับ เหมือนในส่วนของ katar Scissor หรือว่า katar แฉกนั่นเอง ก็มีเอฟเฟกต์ต่างๆ อย่างเช่น การปลดอาวุธ การติดพิษ ติด bleeding ติด Open Wound อะไรพวกนี้ แล้วก็จุดกำเนิดครับ จุดกำเนิดเนี่ย คือ katar ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย จะเกิดใน South India แต่ว่า อินเดียเนี่ย อินเดียในความคิดของคนยุคนั้นหรือ เอกสารต่างๆ อินเดียเนี่ยไม่ใช่อินเดียแบบภารตะหรือว่าฮินดูหรืออะไรนะครับ อินเดียในความคิดของคนที่เขียนเอกสารต่างๆ นานาตอนนั้นเนี่ย มันคืออาหรับ อาหรับแบบ 1,000 ราตรีอะไรแบบเนี้ย คือแบบใส่ผ้าโพกหัว มีดาบโค้งๆ แล้วก็เป็นคนผิวแทน ผมดำ นั่นคืออินเดียในความคิดของคนที่เขียนจดหมายเหตุหรือต่างๆ นานา แล้วก็รูปภาพประกอบ ดังนั้นนะครับ South India เนี่ย มันก็คือส่วนของมอร็อกนั่นเอง ทางใต้ทวีปรูนมิกาดก็คือ South India นั่นแหละ ถ้าให้เห็นภาพ แต่เผอิญว่า image ของคนอินเดียที่คนเกาหลีไปหามาเนี่ย มันด้านกลายเป็นคนอาหรับเฉยเลยครับ แต่ก็พอที่จะอิงกันได้ว่า South India ก็คือทางมอร็อกทางใต้ของทวีปรูนมิกาดนั่นเอง แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับที่ katar ในเกมเหมือนกับ katar ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย ก็คือ katar ของคนชั้นสูงนั่นเองครับ katar ของสุลต่านเนี่ย ผมต้องบอกเลยนะครับว่า katar ในโลกความเป็นจริงที่เป็นของสุลต่านชนชั้นสูงเนี่ยค่อนข้างที่จะรวยมากๆทำจากทองทำจากเหล็กดามากัส ประดับประดาไปด้วยอัญมณีอะไรพวกนี้ใช่ไหม แน่นอนครับว่า katar ของคนในเกมเนี่ยก็ไม่ใช่ขี้หมูขี้หมาเหมือนกัน katar ของผู้เล่นสุลต่านแต่ละคนเนี่ยมีมูลค่าถึงหลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนเลยนะครับ ซึ่งนอกจากความสวยงามรูปทรงของ katar ในเกมแล้วเนี่ยการ์ดที่ใส่ก็เรียกได้ว่ามีราคาใบละหลายหมื่นเลยทีเดียว เป็นยังไงบ้างครับกับประวัติ katar ที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับก็ถ้าเกิดชอบคลิปแนวนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจและก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ในอนาคตด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยรายการ RO Story ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผม